คลิปใหม่มาแล้ว
สวัสดีครับไป ตัวเล็กน่ารักมาก นะครับน้องสาวคนสวย สวัสดีครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ต้อมหน่อยนะวันนี้เดี๋ยวต้อมพามาไลฟ์น้องสาวนะครับ น้องน้ำผึ้งนะครับคนสวยด้วย เดินทางมาจากญี่ปุ่นนะครับมาเที่ยวเทศกาลสงกรานต์นะครับนี่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นครั้งแรกของน้องเขาด้วยนะครับ เป็น TikToker ชาวญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวให้ดูไปเดี๋ยวเราไปเจอกันสักครู่หนึง ให้น้องนิ่งๆก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าต้องเดินถอยหลัง อยากให้ดูด้วย สวัสดีครับ โอเคอยู่ตรงนี้ก็ได้เนาะ โอเค ได้ครับ ถ่ายกันนะครับนี่ น่ารักน่ารัก
ありがとうございます。
เอ๋ อ่ะ ร่วมแสงหน่อยแล้วกันนะครับร่วมแสงน่ารักมาก น่ารักมากครับน่ารักมากตะมูตะมีน่ารักมากใช่
ใช่
เขินๆเนาะ จะยืนห่างมากก็ได้ <laughs> วันนี้คือแบบว่าหลายคนนะครับป้าแบงค์ขอบคุณค่ะน้องน่ารักน้องน่ารักใช่ใช่โอเคตัวเอง say hi everyone
はいทุกค
โอเค
นขอบคุณนะคะ Come Thailand PKK นะคะ
yeah
Long time no see ค่ะ
น่ารักมากวันนี้มาเที่ยวสงกรานต์
สงกรานต์ค่ะ
yeah you go to คูบอน
ใช่ 14
โอ้ 14 โอ้
ใช่ค่ะ
น่ารักมากนะครับ
ใช่
วันนี้เนื่องจากแบบมีติดภารกิจหลายคนมากๆนะครับอาจจะพี่ๆน้องๆนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์มีคนแบบกลับบ้านกันเยอะกลับต่างจังหวัดกันเยอะนะครับแล้วก็ family ของน้องน้ำผึ้งก็ วันนี้นะครับ ฝากก็มาหลายคนเลยว่าไม่ได้มารับก็เลยฝากพวกเรารับไปก่อนนะครับวันนี้น่ารักมาก นะครับวันนี้
ฮัทฮัท
เหนื่อยไหม
แม่
เหนื่อยมากใช่ไหม
นี่
สวยมากๆเลย
นิดหน่อยนิดหน่อย
ใช่ everyone say you สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมาก
ありがとうค่ะ
นะครับ แล้วเสร็จจากตรงนี้เราไป ตรงเอาทานข้าวใช่ไหมครับโอ้ CRO ฝากทำน้องน้ำผึ้งหน่อยนะครับเดี๋ยวให้ทำคลิปแบบน่ารักน่ารักแป๊บนึงนะครับ Today happy นะ
Happy นะ happy นะ
สวยมาก ตัวเล็กน่ารัก
Thank you waiting นะคะขอบคุณค่ะ
น่ารักมากครับ นะครับมารับน้องสาวด้วย นะครับโอเคมี อะไรที่เพิ่มเติมไหมครับเดี๋ยว อะไรยังไงไหมครับ อ่าฮะ ใช่
เดี๋ยวจะไปทานข้าววันละหิวข้าวแล้วนะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวพาน้องไปพักผ่อนเลยก็ได้ใช่ได้
ข้าวค่ะ
โอเค
ใช่
โอเค
ได้ครับ
นะคะซุป
ค่ะ
บ๊ายบายโอเค
ต้านะ
นี่อีกนิดนึงนิดนึง insert น้องแล้ว ให้ทุกคนได้เก็บคลิปเอาไปทำก่อน ว้าว
Present
สวย
for milk
สวยมาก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 
โอ้ นี่
เบคอน
โอเคมอบของขวัญให้น้องไห้มฮะใช่
โอ many many นะคะ
เบคอน
น่ารักมากครับน่ารักมากแล้วก็มี FC มาให้ด้วย
คือเบส
ซึ่งที่จริงอ่ะ Family ของน้องอ่ะเยอะนะครับแต่ว่า <coughs> ติดช่วงเทศกาลสงกรานต์
ว้าว
นะครับติดช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ
สงกรานต์ festival
เรื่องของการเที่ยว
ว้าว
ใช่ใช่ ใช่
flower set
แม่ยิงสวัสดีคร้ับเนี่ยน้องน่ารักมากแม่ยิง
โอ คอย
ใช่
ว้าว ยาต้องทุเรียน100กิโลกรัม
ถ้าน้องถ้ารีบก็นั่นก็ได้ครับพี่พาน้องไปพักผ่อนก็ได้ครับ
ค่ะ
สวยใช่สวยมากคนไปรับมาพอสมควรครับแต่ว่าน้อง ช่วงนี้มันติดเทศกาลสงกรานต์หลายๆคนมานะครับติดภารกิจเพราะว่าคนก็ ยุ่งด้วยอะไรเงี้ยด้วยช่วงนี้ครับผม yeah สวยมากสวยมาก น้องเขินละ โอเคครับผม
ค่ะ
พาน้องไปกันก็ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
ได้ ได้
ไปด้วยกันไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องไปทำงานต่อต้องจะไปที่สตง
เข้าไปไลฟ์สด
ใช่ใช่ใช่ครับไปตำส้มตำเที่ยวสนุกนะ
สนุกสนุก ค่ะ
Have a nice day ครับผม โอเค
ได้โอ้อะไรนะคะ
อะไรนะครับ
หาหน้าหาหน้าหาหน้า
สงกรานต์ Day ค่ะสงกรานต์ Day
อ่ะสงกรานต์
สงกรานต์
เย้
เดย์อ๋อยู
การ
สงกรานต์ Day
อาจินเหรอ เย้
สงกรานต์ Day ขอบคุณค่ะ
มาเดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวเราจะไม่ รบกวนน้องน้ำผึ้งนานนะครับเดี๋ยวให้น้ำผึ้งไปพักผ่อนไปทานข้าวกับโรงแรมด้วยนะครับ Have a nice day นะ everyone say Have a nice day นะ ครับ
Have a nice day นะคะ
Yeah,
ทุกคน
see you สงกรานต์
See you ค่ะ See you สงกรานต์ค่ะ
Festival ฮาจอง
โอ้ฮาจง
Yeah, say hi ฮาจอง
ฮาจง 12 together 13 together 14 together สงกรานต์ festival นะ
14 14 go to คูบอน
13 2
Yeah.
together
นี่ โอเคฮาจองมาทักทายด้วย นะครับนี่
คิดถึงค่ะคิดถึงค่ะ
ใช่ สาวน่ารักมาก thank you ฮาจอง thank you thank you นะ ครับ
Thank you thank you ค่ะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับมารับชาเย็นชาเย็นชาเย็น come to yes
Tomorrow คริสติน่า too
yeah ชาเย็นจินไซตามะ
จีน あ埼玉
yeah กาวี กาวีซออา
So,
Yeah.
all coming tomorrow.
Yeah. Yes นะครับฮาจองเซเซ welcome see soon ค่ะ see you soon
โอเคค่ะ See you soon ค่ะฮาจอนชัน
ชิงเหอด้วยพรุ่งนี้มีชิงเหอด้วย โอเคครับ
ครับคุณ
ได้ครับ
ค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย สวัสดีครับพี่ขอบคุณครับน่ารักน่ารักขอบคุณ700คนที่เข้ามาด้วยนะครับ
ไปทานข้าวกันนะพี่
ใช่ครับใช่ครับ <laughs> ได้ครับได้เดี๋ยวต้องไปทำงานต่อ ได้ครับไป ออกทางไหนครับเนี่ย ออกทางประตูไหน ใช่คือหลายคนไปเที่ยวสงกรานต์กันหมดครับไปเที่ยวสงกรานต์กันหมดก็เลยแบบ พี่ๆทุกคนติดภารกิจเที่ยวสงกรานต์ Thank you ฮาจอง my sister thank you thank you so much thank you so much yeah
ฮาจอนชัน บายบายมาตอนนี้
okay see you soon นะคะ
See you soon นะคะ
โอเค พานำน้องมาด้วยครับพี่ใช่ครับครับบ๊ายบาย
บายบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวเรียบร้อยนะครับวันนี้มาพาทุกคนมาดูน้อง นะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยว ไม่รบกวนน้องนานแล้วน้องจะไปต่องานเนี้ยเดี๋ยว เสร็จภารกิจตรงนี้น้องไปกินข้าวแล้วก็ จะกลับโรงแรมกันนะครับแล้วก็จะไปเจอชาลีในวันที่14 เมษายนด้วยนะครับในช่วงของ น่าจะเป็น14เนี่ยเรียกว่าเป็นวันครอบครัวหรือเปล่าไม่แน่ใจ อาจองโอเคพี่หยองสวัสดีครับ โอเคบ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบายนะครับ เจอกันนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย โอเคทำภารกิจให้กับทุกคนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา นะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเนื้อหาสาระบันเทิงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ